สวัสดียามเช้านะครับผมนะสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะแล้วก็ช่องใหม่เสือพามานะครับ เวลาเช้าๆเนี่ยต้องมีอะไรที่สวยๆงามๆนะฮะมาให้ดูนะจะได้เห็นแล้วชื่นใจสบายใจนะครับ นี่ก็คือดอกไม้นะ ทองอุไรนะที่อยู่ข้างบ้านลุงจิมนะครับ ลุงจิมไม่ยังไม่ตื่นนะสงสัยจะยังไม่ตื่นนะหรือว่าตื่นแล้วนะครับ แต่ยังไม่ออกมาจากถ้ำนะถ้ำจิมมี่นะฮะนี่นะบ้านลุงจิมนะครับ เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้แอบมองเข้าไปในบ้านนะครับ ผมเห็นลุงพลตื่นแล้วนะลุงพลนั่ง อยู่ตรง โต๊ะ นะโต๊ะในบ้านเนาะนะฮะ แล้วก็ เหมือนจะกำลังดูโทรศัพท์นะน่าจะ ดูข่าวคราวต่างๆนานาในโซเชียลนะครับผมนะฮะ พระที่ระฆังแล้วนะครับผมนะฮะ พระที่ระฆังแล้วนะอีกประมาณสิบห้านาทีเนาะนะฮะไม่เกินไม่เกินยี่สิบนาทีนะพระสงฆ์ก็จะเดินมาบิณฑบาตมาถึงหน้าบ้านลุงพลนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะฮะ ในช่องเสือพม่านะสวัสดีคุณเรวดีครับสวัสดีครับครัวพุทธออนไลน์สวัสดีครับน้องเสือมากินข้าวยำน้ำบตูกันครับป๊าดนะ อยากกินแท้ไม่ได้กินหลายสิบปีแล้วมั้งนะฮะ ขอบคุณที่ยังอยู่นะฮะจากคุณตั๊กครับนะขอบคุณคุณกันนิกาสวัสดีครับผมสวัสดีจ้านะแอดเสือ หนาวมากไหมคะที่กทมอากาศกำลังดีนะเช้านี้ที่กกอกนั้นอุณหภูมิสิบสามองศาครับผมนะฮะ พาชมดอกไม้สวยๆงามๆนะครับ ซุ้มนี้นี่สวยมากเลยนะเนี่ยนะฮะเป็นซุ้มเล็กๆนะฮะที่อยู่ข้างๆประตู มีทั้งดอกไม้สีม่วงสีเหลืองสีแดงสีส้มสีชมพูสีขาว โอ้นี่นะเป็นซุ้มดอกไม้น่ารักน่ารักนะฮะ อ้าวนะ มานาสตอรี่นะผมโอ้ หนาวมากเลยนะห่มผ้าเดินออกมาเลยนะผมนี่นะฮะ โอ้แสดงว่าหนาวจริงๆนะครับ <laughs>
โอ้ลมหนาวกันทุกคน
โอ้หนาวจริงๆนะพี่มนาใช่ไหมเนี่ย ห่มผ้าเดินออกมาเลยโอ้โห <laughs>
โอ้ลมหนาวกัน
เนี่ยฮะ ให้เห็นชัดๆไปเลยว่าหนาวจริงๆนะอุณหภูมิเช้านี้ที่กกอกนะฮะ มีการห่มผ้าเดินออกมาไลฟ์สดเลยทีเดียวนะครับผม ทางนี้ก็กลัวน้อยหน้านะครับโอ้โห นะแอนแฟมิลี่ก็ห่มผ้าออกมานะฮะ มีผ้าห่มกันคนละผืนคนละผืนคนละผืนเลยนะครับ
อ่ะมีแต่เสือพาไปแล้วไม่ห่มผ้า
ไม่เราเตรียมมาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืน
อะไรนะ
เอามาไว้แล้วแต่เมื่อคืนยังไม่อากาศ
อ๋อ เสือก็ห่มผ้า เอฟ ซี ทุกคน อ้าวไม่เชื่อลองดูนี่ไง นี่ไงคะเออ
เอามาห่มเมื่อคืนแล้วลืมเอากลับ
อ้าวเสือห่มผ้า
ไม่รู้ว่านิกกี้มันห่มแรงเมื่อยังเมื่อคืน
อ่ะ อ่ะ เสือห่มผ้าแล้วตอนนี้ อ้าวเฮ้ยมันสลัด สลัดมาทางนี้ เสือ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ทุกคน เสือก็ยังไม่ไหวนะ
นี่นะครับ เพื่อไม่ให้น้อยหน้ากันนะครับ
เพื่อไม่ให้หน่อยนะ
เราก็ต้องห่มผ้ากัน
เดี๋ยวแม่คำใสออกมาก็ห่มผ้าเหมือนเดิม
อ่ะกล้องอยู่ไหนเนาะ
เดี๋ยว
เสือพาไป
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่บ่
แม่เอาแม่
เสือพามา
เดี๋ยว เดี๋ยว แม่คำใสก็ห่มผ้าเหมือนเดิม
<laughs> พี่แอนนะดูนะห่มทั้งห่มผ้าทั้งใส่หมวก
จะห่มให้ให้ข้าว
ทั้งใส่ถุงมือ
ต้องห่มให้ข้าว
โอ้โ
ตั้งใส่ถุงเท้า
นะคะ
ห
ดู
หนาตึ๊บเลยนะฮะ
ดูนะ
ต้องห่มให้ข้าว เพราะว่าข้าวจะเย็น
อ้าว นึกว่าแต่ห่มให้ตัวเอง
อ้าว อันนี้เอามาทำอะไรนะ
ห่มให้
เอาห่มให้ผ้าให้ข้าว
ห่มให้ข้าวเหนียว
ข้าวจะไม่เย็น
นี่นะ อ๋อ
อ๋อไม่งั้นข้าวมันจะเย็นไวบ่
โอ
เออ มันแข็ง
้
ข้าวมันจะแข็งเพราะมันหนาวมาก
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็อุ่นนะคะนี่
อ๋อ
อ๋อ แม่คำใสเอาผ้าห่มมาห่มให้
ห่มให้ผ้า
อ๋อเทคนิคนะฮะ
กับข้าวเหนียวนะคะ ค่ะเพราะว่า เพราะว่ากว่าพระจะมา
อ๋อ เดี๋ยวจะเย็นก่อน
เออเดี๋ยวจะเย็นนะคะนี่คือเทคนิค
จ้ะอันนี้จะได้อุ่นๆ
เมื่อวานจำได้เลยตอนกินข้าวเช้าหลังจากใส่บาตรไม่ถึงสิบนาที
เออ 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 เออ
จกข้าวเหนียวไม่ได้
แข็งตื้อ
แข็ง โอ้เร็วมากเลยแบบเฮ้ย
เอ๊ะเช้านี้ไม่เห็นมานานนึก เดี๋ยว
แค่สิบสิบห้านาทีหลังใส่บาตรอะ
เดี๋ยวทุกคนดู
ครับผมสวัสดีครับ
ดูทุกคน
สวัสดีครับ
ฮะ
อ่ะผมจะหนาวนะครับ
วันนี้งดนึ่งข้าวหนึ่งวันนะฮะแอดปานาไม่นึ่งข้าวนะ
เพราะว่า
ลุงตื่นมา
เพราะว่า
ได้ยินไหม
ลุกตอนเช้าไม่ไหว
ใช่
ลูกไม่ไหวนะมันหนาวมากนะ
หนาวนะ
ดู
ใช่ครับ
ลูกไม่ไหวนะฮะ
อย่าเสียงดัง
ไม่มันเย็นอ่ะ มันเย็นจริง
อืม
อืม
ทุกคนอย่าเสียงดัง เดี๋ยวลุงตื่นให้ลุง
ลุงตื่นนานแล้ว
ก่อน
ลุงตื่นนานแล้ว
เหรอ
<laughs>
เสียงเพราะเสียงคล้องใครไปตี
ลุง ลุงตื่นตั้งแต่เช้าเมื่อกี้มองเข้าไปให้ลุงนั่งอยู่ตรงโต๊ะ
เออ ใช่ เออ คุณตาชาญก็ตื่นไหมเหรอ
อืมตื่นหมดแล้ว
เออเออ
จิมมี่ออกมาแล้ว อยู่ไม่ได้
อ่า
นอนไม่ได้ เพราะว่าเสียงดังเรา
Morning ค่ะ
อ่ะไปดูหนุ่มเกาหลีนะฮะ หนุ่มเกาหลีอ่ะ พามาดูหนุ่มเกาหลีแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะฮะ โอ้โหทุกคนดูนะฮะหมวดฟืนเดินนะครับ
อ่าอันนี้ก็ชุดนี้ก็
เออ
เก้าปีแล้วครับ
เก้าปีแล้ว
เออไม่ยอมซักกลัวมันจะขาด
<laughs> กลัวมันจะโดนน้ำแล้วมันเปื่อย
เออเออมันเปื่อย เออเพราะว่ารักมากมันอุ่นนะครับ
<laughs>
เพราะว่ามัน อ่าให้ความอบอุ่นเรามาเก้าปีแล้วนะครับ
ครับ ใส่มาเก้าปีแล้ว
อ่าวันไหน
ได้มาจากไหนครับ
อ่าวันนี้ก็ หลานชาย
หลานชาย
หลานชายเอามาให้แต่แคนาดา
อ๋อมาจากนอกเลย
อันนี้เขาไม่ได้ซื้อมานะ
สิบสามองศาแล้วไม่หนาวได้ไง
โอ้มันหนามาก
เขาเอาไปบังสกุล
สวัสดีค่ะ
ที่วัด
พี่มาลัยสวัสดีค่ะ
อืม
พี่ประนอมสวัสดี
อ๋อ
เขาก็เลยใส่ไม่ได้ก็เลยเอามาให้
ค่ะ ลุงพลตื่นแล้ว ค่ะ
ลุงให้น้าที่ประเทศไทย
พี่วนาสวัสดี
อืม
นี่นะคะ
อืมเขา
ไม่หนาวไม่
โอ้หนา
เสียดาย
พ่อดู
มากไม่น่าล่ะถึงรักมาก
อืมแต่ว่าก็เป็นของเก่า
โอ้
เออ
ถ้าของก็จะของมือแปดนั่นแห
มันหนามาก
พ่อพ่อฟื้นทำไมไม่ไม่
ละมือแปดมือเก้า
หนาตึ๊บ
พ่อไม่เอาผ้าห่มอ่ะ
หนาตึ๊บ
นะ
โอ้
โอ้มันลุงลัง
เสื้อหนาไอ้เสื้อหนามาก
มันเกะกะนะเห็นไหมนะมันเกะกะนะเวลา
หนามากบอก
เสื้อหนามาก
ห่มนะ อืม
เอาแม่คำใสเป็นไรเนาะ
มันเกะกะ
เสื้อหนาตึ๊บเลย
มันเกะกะ
ใส่มาเก้าปีแล้วไม่ซักนะครับ
พี่ธนาค่ะสวัสดีค่ะพี่วรรณาสวัสดีค่ะ
อ่า กลัวมันเปื่อย
ตัวมันเปื่อยถ้าโดนน้ำก็เปื่อยเนาะ
เนี่ย
โดนน้ำนะครับเพราะว่ามันใส่มานานเนาะเก้าปี
อืม
โอ
แมน้
ถ้าเป็นผ้าห่มนี่เขา
พี่ธาดาสวัสดีค่ะ
ทิ้งไปสามปีเขาก็ทิ้งแล้วมันเก่าเนาะ
ไหนพ่อเดี๋ยวขอจับเนื้อผ้าหน่อย
อืม
อ๋อจับเลย
ใส่มาเก้าปียังไม่ซักนะเพราะถ้าซักเนี่ยมันจะ
เห็นไหม
อ๋อ
เปื่อยนะฮะ
อืม
อ๋อ
<laughs>
อ๋อมันเป็นผ้านี้อุ่นๆตัว
อ๋อใส่มาเก้าปีไม่เคยซักเลย
อืม
พ่อพ่อดูผ้าห่มดูดิ
ใช่ <laughs>
อันอันนี้สงสัย
อันนี้อุ่น
เออ โอ้ยหนาวอันนี้
เอ๊ะใครบอก
อ้าวพี่นิกจะลงไปหาปลาแต่เช้าแล้วอ้าวอ้าวเพื่อนๆว่าไง ปีโป้กอลัมว่าไงจะลงด้วยไหมปีโป้กับกอลัมอ้าวอยู่ฝั่งกันนู้นนะฮะ ลงไหมอ้าวใครจะลงไปหาปลาเร็วใครหาปลาให้ไปเสือบ้าได้หนึ่งตัว นะให้ตูดไก่หนึ่งไม้ ใครหาปลาให้ได้หนึ่งตัว เอามาส่งพี่เสือนะฮะจะทำมาแกงเอามาทำแกงเร็ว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  อ้าว ใครจะสามารถหาปลาได้หนึ่งตัว เดี๋ยวเลี้ยงตูดไก่หนึ่งไม้ทันทีเออเร็ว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  เร็ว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 รีบหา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 เร็ว ขึ้นไปแล้วไม่หาสงสัยกลัวหนาวนะครับพี่นิกขึ้นไปฝั่งนู้นแล้วนะฮะ โอ้ยหนาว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  อุณหภูมิที่บ้านท่านนะฮะกี่องศาครับผมนะพี่มาบอกหน่อยนะครับ เช้านี้อุณหภูมิจากจังหวัดที่ท่านอยู่นะฮะประเทศที่ท่านอยู่เนาะนะฮะ เอฟ ซี ลุงพลก็มีทั้งทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะฮะ แจ้งมาหน่อยนะครับอุณหภูมิกี่องศานะเช้าวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
วันนี้เจ็ดสี่นะ
โอ้
อ๋อวันนี้พระสงฆ์มาเจ็ดรูปนะคะ
วันนี้พระสงฆ์มาเจ็ดรูปนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่บาตรด้วยกันนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
สาธุ สาธุ
เดี๋ยวพี่เสือไปใส่บาตรก่อนนะครับ
ที่บ่หนาวเนาะอาจารย์ทั้งทึ่ง เพราะว่ามันบังมันบังผู้ ทั้งนี้สิบสามองศา
วันนี้พระคุณเจ้ามาเจ็ดรูปนะคะ สาธุค่ะพี่อำไพจ้ะสาธุค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรารับพรกันนะ เอฟ ซี ทุกคน รับพรค่ะ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุนะคะ จ้ะสาธุพี่ปลาหมึกสวัสดีค่ะ อือหือ อือหือ
ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
คุณเช็คเข้าไปแล้วค่ะ
ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยวันนี้พระสงฆ์มา เจ็ดรูปนะครับเป็นวันที่พระสงฆ์มาเยอะมากเลยนะฮะน่าจะมีพระสงฆ์มาจาก
ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะ
วัดที่อื่นมา จำวัดที่นี่เพิ่มหรือเปล่าเนาะนะมีเจ็ดรูปทุกครั้งจะมาห้านะมาสี่มาห้า
โอ้โห
วันนี้มาเจ็ดนะครับผมนะครับ
รถมันเยอะมันก็ไอมันก็ปล่อยควัน
ไง
เดี๋ยวเดินไปเดินมาเราก็มาเจอหนุ่มเกาหลีอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะโอ้โห
ความร้อน ไอควัน อะไรจากโรงงานเยอะแยะต่างๆนานามันก็เลยไม่ค่อยจะร้อนไม่ค่อยจะหนาวนะเอฟ
อื
ซี
ม
เนาะ ต้องต้องมากกอกถ้าอยากหนาว
อืม
ทำไมคุณทำหน้าทำตาอย่างนั้นครับ
<laughs> ผมเห็นเสื้อคุณแล้วผมอยากใส่ <laughs> โอ้มันน่าจะอุ่นดีเนาะนะฮะ
อ่าอุ่นบางทีก็ร้อนครับ
มันมีขนทั้งตัวไหมครับ
ครับผมอุ่นมากเลยครับ
จริงเหรอฮะ โอ้ได้มาจากไหนครับ
อ่าได้มาจากช่องอะไรนะช่อง ช่องอะไรอะช่องเพชร Channel เหรอ
อ๋อหยาดเพชร Channel
ครับผม
อ๋อ โอ
เขาเปลี่ยนช่องแล้ว
้ สวยสวยสวย
ตอนแรกเขาลงท้ายด้วยมาไกล
<laughs>
ครับผมเราไปหาซื้อใช้ดู
ครับ
รับรองอุ่น ดูเจ้าแล้วก็พลุงพลังเนาะทั้งผ้าห่มทำไมไม่เอาโตโต้มาเลย
<laughs> ผมโตโต้เหรอ
อ่าผ้าห่ม
ที่มันหนาๆใช่ไหม
ใช่เอามาเอาเอามาห่มเลย
<laughs> อ่ะนี่นะเผื่อท่านใดยังไม่เห็นว่าพี่เสือแต่งตัวยังไงนะฮะ ก็จะมีเสื้อข้างในนะครับ มีเสื้อแขนยาว มีเสื้อกันหนาว มีฮู้ด
ดูหนูก่อนเด้อ
แล้วก็ใส่หมวกนะ เนื่องจากหัวมันจะเย็นนะฮะ แล้วก็ห่มผ้าอีกครั้งหนึ่งนะแบบนี้นะครับผมนะ
คิ้วเห็นหนูยัง
ยังขาดถุงมือนะครับ แต่อันนี้มันเป็นเสื้อที่สามารถสวมมือได้ก็โอเคในระดับหนึ่ง
อยู่ระดับหนึ่งแต่เวลาจะล้างขี้ต้องถกขึ้นใช่ไหม
ครับ ไม่ต้องถก
จะเปียกนะ ถ้าเกิดว่าจะจะเข้าห้องน้ำจะขี้อะทำไง
ต้องถกสิครับ คุณจะไม่ให้ถกได้ยังไง
เอ
เอ๊ะนายโพธิเนี่ย
อเดี๋ยวเหลืองติดนะ
ถ้าอยู่แคนาดาคงลำบาก
อ่ะ
เนียน
นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะฮะ ลุงเห็นไลฟ์สดอยู่ข้างในเนาะผมเห็นไลฟ์สดลุงอ่านหนังสือธรรมะอยู่นะฮะ
อ้าวเหรอ
เออ
เอาลุงไลฟ์อยู่เหรอ
ลุงไลฟ์อยู่คนดูตั้งสามร้อยนะ
แต่ แต่อ่านหนังสือธรรมะ
แกอ่านหนังสือธรรมะงมเงียมงมเงียมอยู่
อ๋อ แกไม่ได้พูดใช่ไหม ไม่ได้อ่านคอมเมนต์
แกไม่ได้อ่านคอมเมนต์
อ๋อ
แกไลฟ์สดแล้วแกก็อ่านธรรมะธรรมโมอยู่
สวัสดีค่ะ
โอ้ใครแล้วนะ
ค่ายตชดสามสามเชียงใหม่
ฮะ
เหลือแต่หน้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอ้นี่ของเทนะนี่
กี่องศาสิบสามองศา
เฮ้ย
คนนี้ คนนี้หนาวที่สุดในกกอก
ทำไมมันดูลายๆมันเหมือนนะเนี่ย
อะ
หนาวที่สุดในกกอก ต้องยอม
ของลุงหรือเปล่านี่
ยอมให้เธอ
ของลุงที่ไหนคอยซื้อมา
อือ
ว่าเจ้า
เออ
หือ
กระได
คุณจะไปเกี่ยวข้าวที่ไหน
สวัสดี
คุณหายใจตรงไหนครับ
ล่ะครับ
อะ
คุณหายใจตรงทางตาเหรอฮะ
หายใจที่ไหนมันก็หายใจได้ตรงนี้
จริงบ่
เออเจ้าลองใส่ดูดิ
อืม
อ๋อไม่มี
อืม
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะ
อ้าวจบแล้วเหรอ
อ้าวอ้าวจบแล้วเหรอโอ้ยยังไม่
อ้าวจบแล้วเหรอ กี่นาทีอ่ะช่องใหญ่
โอเคค่ะ
กี่นาที
ช่องใหญ่ลงแล้ว
จ้องใหญ่ลงแล้ว
เก้านาทีแล้ว
เก้านาที
เก้านาทีแล้วไป
ออกมา
อ๋อ
ถ่ายอะไรวะเรามาถึงแล้ว
แล้วล็อกไว้เลยก็
เห็นเดินไปเดินมาแล้วจบเลย
เออ จบอะไรเร็วแท้
ไม่ก็ถ่ายตอนใส่บาตร
เนาะ อืม
อ๋อ
อืม
เอาแล้วเจ้าไม่หนาวเหรอ
โอ้ยหนักร้อนมากเลยว่าจะถอดเสื้อเดินมานี่
เอาถอดเลย
อ่ะบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะครับผมนะฮะ นะ ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สาธุร่วมกันนะครับ แล้วก็มาขอพรปู่ต่อนะครับผมนะฮะ
โอ้ยอาบตั้งแต่เมื่อวานตอนประมาณบ่าย
โอ้ร้อนมากเลยนะเนี่ย
อาบตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว คือถ้าถ้าอากาศร้อนอย่า
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมดูคลิปให้จบ
ถ้ามันมีแดด
แล้วก็
แต่ถ้าตอนเช้าอย่าหวัง
ฝากรับชมโฆษณาด้วยนะครับ